ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมครับผ่านมอสริมมูลครับผม ก็มาหาพึ่งครับผม มากับแม่แล้วก็พันเนกครับพันเนกเดินไปนู่นครับ ผมเดินมาทางนี้ ทางนี้รังนี่แม่เจอครับผม เดินหาในป่าทำเลเก่าครับที่มาเมื่อวานครับ นี่ครับรังพึ่งครับพี่น้อง นู่นครับ พึ่ง รังไม่ใหญ่เท่าไรครับพี่น้อง นู่นครับ เดี๋ยวผมจัดเลยครับผมเดินเห็นแล้วให้พันเนกไปทางนู้นครับพันเนกเดินไปทาง มีแต่น้ำขัดข้าวครับ กระดืบยังไงเว้ย กำลังดู <coughs> แล้วก็ดืบขึ้นเอาครับผมลัง ไปเดี๋ยวทำครบสักครู่ครับพี่น้อง โอ้ ดูก่อนดูชัดๆก็ น่าจะได้กระดืบเอาไม่ได้ถืออะไรมาเลยครับผม ครับต้น ขึ้นไปนู่นเพิ่งไปอยู่กิ่ง กิ่งอยู่กิ่ง โอเค ทำครบเดี๋ยวเมียนเลยครับผม เดี๋ยวเมียนเลย ไปครับผม ทำครบสักครู่ พี่น้อง สวยๆเลยครับผม นี่ครับ น้ำสวยๆเลยครับล้างก็ขาวๆเลย เดี๋ยวจักแผ่นหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง ตั้งกล้องให้พี่น้องรับชมครับผมเดี๋ยวก็ตัดกันเลย โอเคครับ ครบดับครับพี่น้องเดี๋ยวชุดครบสักครู่ครับ ถึงเครื่องตอดครับผม ชุดครบไปก่อน ผมเชื่อครับผมพี่น้อง ถึงเชิงหวงลังครับผม ตอดครับ โอ้ โอ้ยขบกูจุดไม่ค่อยติด มา ปาดเลยครับพี่น้อง ปาดลัง ครับผม ขาว สวย ลังขาวอยู่พี่น้อง เกรดพรีเมียมเลยครับผม ลังขาว ไปหัวน้ำครับ หัวน้ำหัวน้ำ โอเค น้ำสวยๆครับพี่น้อง นี่ ไปครับผม ต้น หาลังใหม่ครับ ไปครับ ผม แม่เดินมาเจอครับโอ้โหอยากใจครับผม ใหญ่จริงๆใหญ่เท่าพันเอกวันเลย ตรงไปดูฉบับเต็มครับ
ลูกมันด้วยได้หมด
ลูกอยู่โย
จอได้ไหมนะ โอ้ต้นอายเหรอ แม่ไม่เจ้าจอดมันใหญ่มาก
อ้อยช่างอ้อยช่างอ้อยช่าง
โอ้โหพี่น้อง วะ
ผึ้งมันอยู่ทิศทางไหน ไม่เขามา
อะไรฉันยังไปผุ่นจน
โอ้ลูกอีกลังหนึ่งครับต้นเดียวสองลังเลย
เขามาฉันสะดุ้งบอกว่าวันที่วันของยายมีแล้ววันนี้ยังมีเห็นผึ้งคนเดียวแล้วกูว่า
โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
จะเดินไป จะเดินไปตามผึ้งเขาก็นั่งอยู่ก่อน
ไปไปไป
ไม่ไม่มามาตอนรอบนั้นที่ฉันเข้าไป
ไปหาทำครบครับ
มันอยู่ลึกไหม ฉันได้ไปกับผุ่นเนี่ยเลยนะ แล้วฉันก็
<laughs> นี่ครับ มีแต่ น้ำครับผม โอ้ ใหญ่ครับแม่เดินมาเจอ ว้าโอเค เดี๋ยวจัดการกันครับพี่น้อง มีแต่น้ำ โอ้โห เจ๋วเลยเจ๋วเลย ไปพันนิกทำครบ ครับพี่น้อง แดงเจิงเคิง นี่ครับ ห่วย นะครับ แดงโล่เลยครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปดูน้ำก่อนพันนิก โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนครับแป๊บนึง ผม เดินมาเจอแล้วครับนี่พันนิกเดี๋ยวลังนี่ให้พันนิกขึ้นครับผม ลังอย่างงามครับผม แต่ไม่รู้จะแก่ไหมครับ หลอกกันขึ้นพึ่งแก่นี่ยิงชิงกันขึ้นลังใหญ่ ครับพึ่ง ลังงามอยู่พี่น้อง อืม ขอลังเต็มเด้อพี่น้องเนาะ โอเคพันนิกจัดการครับ ไปเดี๋ยวผมใส่ชุดแป๊บนึง อืมครบทำเสร็จเรียบร้อยเลยครับ โอเคครับผมไป ผม พันนี้กำลังขึ้นครับ โอเค นะจุดครบสักครู่ครับ ครับผม ครบเหลือมควันแล้ว เหลือแต่พันนี้ครับผม กำลังจุดครบ จุดติดไหมลูกพี่ อืมกำลังกระดึบครับผม โอ้โหดูควันแล้วครับผม โอ้ควันผมนี่ก็ ใช่ย่อยเด้อ พี่น้อง ดู <laughs> โอ้ควันขักไว้ครบผม รอรุ่นครับลูกเต็ม แม่งกระทอดแหละ โอ้ควัน ยังคักเลยพี่น้อง ถอดกลางนี่พี่ ถอดกลางครับผม อ่ะตำหลักควร ฮักกิ่งนั่นออกได้นั่นแหละ ฮักกิ่งออกได้เด้อ นั่นแหละ มองไปเห็นผึ่ง ฮักกิ่งนั่นออกได้ด้าน กิ่งต้องครบนั่นละ โอ้ถอดจนจะมืดเลย ซูมใกล้ๆกันเลยพี่น้อง อืมพันนี้ครับ นะครับ เฟซบุ๊ก ก็อำเภอใจครับผม นะครับใครสนใจมิมนะครับตลาดครับผมสารพีหัวทะเลเขา นะครับ มีมิมวางขายอยู่ครับตรงลานน้ำปั่นเด้อครับผลงานของพันนี้ครับ ที่หามิมขายบ่อย นะครับไปอุดหนุนกันได้ครับ โคราชหัวทะเล นะครับ หรือว่าต้องการน้ำผึ้งก็ อำเภอใจครับผมเฟซ หัวน้ำพี่เนกเอ้ย น้ำคักๆเลยลังนี่ ปิดตายังสวยครับพี่น้องดู ขาวโบ๊ะเลยตรงนั้น โอ้ ฮะ ใส่ถุงมือลูกพี่ งั้นว่าดุครับผมตอด นู่นตอดแล้ว ก็ยังว่าแหละครับผม เราขึ้นไปนานครับบางทีมันล่มมันอะไรบางทีมันก็ตอด โอ้ยควัน อืม สมใจพานเลยครับ ควงเลยลูกพี่ อันนี้เดี๋ยวไปมาแต่งข้างหลัง เดี๋ยวผมมาแต่งเอา ให้พานตัดมาก่อน หัวหน้ำครับ รอตัดหัวหน้ำ งวนเอาอ้อยหมดเด้อลูกพี่ น้ำใหญ่ครับ ฮะ วาย รังนี่เนาะดีกว่าเขาเมื่อวานนี่ก็ไม่เท่าไร นุ่มออกแบบนั้นเลยลูกพี่ ลองตัดหัวน้ำครับผม ฮะ ถุงนะ เอาถุงสวมตัดเราก็ตัดทางหลังก่อน แล้วมือประคองหัวน้ำไว้ แล้วก็จับถ่ายหัวน้ำ นั่นแหละ เรากรีดฟังนู่น อย่าให้มันขาดหมด ให้เองหักได้นะ ดึงดึงดึงข้างหลัง ดึงข้างหลัง นั่นละ ให้หมดจริงๆนะ กำใส่เลยเอาเถอะเอาเถอะเอาได้ นั่นละลูกพี่ ซักมีดไว้ ใจเย็นยังคืนไปแล้ว ครับผมน้ำสวยๆเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปคอยรับของครับผม โอเคครับพี่น้องไปรับชม อี พี ที่สองต่อเด้อครับเด้อครับผมจบผลงานเท่านี้ครับผม